Victory สวัสดีครับ ผมชื่อตูนตัง วันนี้ผมเล่น coding กับพ่อ ผมรู้สึกสนุกมาก วันนี้ผมกับพ่อจะมาเล่น Code Combat ครับ หลังจากเลือก map และตัวละครแล้ว เราก็จะเข้าสู่ Code Combat ครับ ตอนนี้ผมให้พ่อช่วยอ่านโจทย์นิดหน่อยครับ พอเข้าใจแล้วก็ไปกันเลย เกมนี้เราจะต้องให้คนกับเป็ดมาข้ามสะพานให้ได้นะครับ หน้าที่ของผมคือต้องเขียนโค้ดเพื่อให้ฮีโร่มาเปิดสะพานให้คนกับเป็ดเดินครับพ่อบอกว่าภาษาที่เราใช้คือภาษา Python ครับ ถึงตอนนี้ผมกับพ่อกำลังเขียนโค้ดกันใหญ่เลย เราทำโค้ดแค่แป๊บเดียวแล้วก็เสร็จแล้ว
ฮีโร่ แล้วก็จุดใช่ไหม ฉันไม่อยากใช้เมาส์ ฮีโร่แล้วก็
Move to point 3
move to point 3
เห็นโจทย์ไหม
กดนี่ใช่ไหม ใช่ไหม
ตับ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 ครบเสร็จแล้วครับ เรามารันกันเลย สุดยอดไปเลย เราทำโค้ดถูกต้องครับ Victory เราทำโค้ดสำเร็จแล้วครับ ตอนนี้พวกเราขอลาก่อนนะ ขอบคุณครับ